บางแพรกใต้ ตามรอยประวัติหลวงปู่ช่วงท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยสี่ ที่บ้านในคลองบางบัวทอง ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โยมบิดาชื่อสิงโต โยมมารดาชื่อเพียม เมื่อท่านอายุได้เก้าขวบ บิดามารดาได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือกับพระที่วัดขวิด วัดแสงสิริธรรม ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในละแวกบ้านของท่าน ต่อมาเมื่ออายุได้สิบสองปีท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดเขมาภิตาราม โดยมีพระครูเขมาภิมุขธรรมเป็นพระอุปัชฌาย์พออายุได้สิบเก้าปีท่านก็ลาสิกขาบทมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพ พอปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ท่านจึงได้อุปสมบทที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมของโยมบิดาของท่านเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ โดยมีพระอธิการทัพวัดนครอินทร์เป็นพระอุปัชฌาย์พระอธิการศรีวัดบางแพรกใต้เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์เสือวัดนครอินทร์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าจันทโชโต เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้วท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบางแพรกใต้ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย และวิปัสสนากรรมฐานกับพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวดของท่านทั้งสามองค์อีกทั้งทางด้านพุทธาคมต่างๆซึ่งท่านทั้งสามองค์นี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนั้น นอกจากนี้ท่านก็ยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคมกับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเรื่องวิชาโสฬส มงคลและไตรสรณคม เรียนวิชาทำผ้าประเจียดและธงแดงจากพระธรรมานุสารี สว่าง วัดเทียนถวายเรียนวิชาทำผงวิเศษห้าประการจากพระครู นิโรธมุนีวัดตำหนักเหนือเรียนทางคงกระพันชาตรีกับหลวงพ่อสุนวัดศาลากุล ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระอาจารย์ศรีเจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้มรณภาพท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสสืบต่อแทน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หลวงปู่ช่วงท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีศีลจารวัดงดงามเคร่งครัดในระเบียบวินัยและมีเมตตาธรรมสูงหลวงปู่ช่วงท่านจึงมีลูกศิษย์ลูกหามากมายในเทศกาลออกพรรษาจะมีลูกศิษย์ของท่านมาให้ท่านช่วยลงกระหม่อมมากท่านจะใช้ดินสอพองที่ท่านได้ทำไว้มาลงให้เรื่องวัตถุมงคลของท่านก็มีผ้าประเจียดเสื้อยันตะกรุดพิสมรซึ่งผู้ที่อยากจะได้นำวัสดุมาขอให้ท่านทำให้ปัจจุบันหา ดูได้ยากมากครับ ท่านได้เคยสร้างพระเครื่องเนื้อดินสอพองผสมผงวิเศษและใบแคอัดพิมพ์ ในคราวสงครามเอเชียบูรพา ปัจจุบันก็หาชมยากเช่นกันครับ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ลูกศิษย์ได้ขออนุญาตท่านสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้นเป็นรุ่นแรกในการทำบุญฉลองอายุ ครบ แปดสิบห้า ปี ปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมากสนนราคาสูงและหายากเช่นกันครับ หลวงปู่ท่านมรณภาพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปีพรรษาที่ เจ็ดสิบสี่ วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมของหลวงปู่ช่วง เหรียญรุ่นแรกปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่ระลึกทำบุญอายุครบ แปดสิบห้า ปี ลักษณะคล้ายเหรียญรูปอาร์มด้านหน้าบรรจุรายละเอียดของเหรียญไว้ครบถ้วน ว่าสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสอะไรด้านหลังเป็นยันต์และอักขระขอมประกอบไปด้วยเนื้อทองเหลืองทองแดงและเนื้อเงินซึ่งเนื้อเงินบางเหรียญจะเป็นเหรียญแหนบมักจะเรียกว่าเหรียญแจกกรรมการ เหรียญรุ่นแรก เสริม เนื่องจากบล็อกหลังชำรุดเสียหายจึงแกะบล็อกขึ้นใหม่ แต่ใช้บล็อกหน้าตัวเดิมมีเนื้อทองเหลือง สี่พัน เหรียญเสร็จแล้วนำไปให้หลวงปู่ช่วงปลุกเสก เหรียญปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ออกวัดลานนาบุญนนทบุรีเป็นเหรียญเสมา เหรียญปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คล้ายรุ่นแรกด้านหลังระบุที่ระลึกยกเครื่องบนพระอุโบสถวัดบางแพรกเหนือจังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบห้า มิถุนายน เก้าเจ็ด เหรียญรุ่นสุดท้ายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเหรียญสามเหลี่ยมสองหน้าด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อโสธรอีกด้านหนึ่งเป็นรูปเหมือนเต็มองค์ เป็นเหรียญเนื้อทองแดง